หน้า 459 การแปลผลค่าการกระจายสัมบูรณ์ ค่าการกระจายสัมบูรณ์เป็นค่าที่แสดงถึงการกระจายของข้อมูลชุดใดชุดหนึ่งที่ว่าข้อมูลทั้งชุดมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดค่ะ โดยทั่วไปนิยมใช้ค่าการกระจายสัมบูรณ์ 2 ค่าค่ะ คือ 1 พิสัยและ 2 ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานค่ะ การแปลผลค่าพิสัย พิสัยเป็นค่าที่ใช้วัดการกระจายอย่างหยาบๆนะคะ โดยพิจารณาข้อมูลเพียง 2 ค่าค่ะ คือค่าสูงสุดและค่าต่ำสุด คำนวณได้ง่ายๆ โดยนำค่าสูงสุดลบด้วยค่าต่ำสุดค่ะ การแปลผลค่าพิสัยจะพิจารณาว่าระยะห่างระหว่างค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดมีปริมาณมากน้อยเพียงใดค่ะ โดยอาจจะเปรียบเทียบกับเกณฑ์หรือมาตรฐานที่กำหนดและพิจารณาควบคู่ไปกับค่ากลางก็ได้ค่ะ ตัวอย่างที่ 42 ค่ะ มัธยฐานและพิสัยของรายได้ของพนักงานฝ่ายต่างๆ ในบริษัททรัพย์อนันต์จำกัดมีดังนี้ค่ะ คอลัมน์ 1 แทนด้วยฝ่าย ประกอบด้วยขายผลิตจัดซื้อธุรการและรวมค่ะ คอลัมน์ 2 ค่ะ มัธยฐานมีหน่วยเป็นบาทเท่ากับ 25,000 บาท 25,000 30,000 18,000 24,000 รวม 22,000 คอลัมน์ 3 ค่ะ พิสัยมีหน่วยเป็นบาท 20,000 10,000 12,000 8,000 รวม 30,000 ค่ะ จากตารางอาจแปลผลได้ดังนี้ค่ะ โดยภาพรวมพนักงานบริษัททรัพย์อนันต์จำกัดที่อยู่กึ่งกลางเป็นตัวแทนของกลุ่มมีรายได้ 22,000 ค่ะ และมีความแตกต่างของรายได้ผู้ที่มีรายได้สูงสุดกับต่ำสุด 30,000 บาทค่ะ พิจารณารายได้ของพนักงานแต่ละฝ่าย พบว่าพนักงานที่อยู่กึ่งกลางของกลุ่มพนักงานฝ่ายผลิตได้สูงสุดคือ 30,000 บาท โดยมีความแตกต่างของรายได้ผู้ที่มีรายได้สูงสุดกับต่ำสุดอยู่ที่ 10,000 บาทค่ะ ส่วนพนักงานฝ่ายจัดซื้อผู้ที่อยู่กึ่งกลางของกลุ่มมีรายได้เพียง 18,000 บาท โดยมีความแตกต่างของรายได้ผู้ที่มีรายได้สูงสุดกับต่ำสุด 12,000 บาทค่ะ การแปลผลค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะจะเป็นค่าที่วัดความแตกต่างโดยเฉลี่ยระหว่างค่าแต่ละค่าของข้อมูลในชุดกับค่าเฉลี่ยค่ะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานจึงเป็นค่าการกระจายที่น่าเชื่อถือได้ และมักนำมาใช้พิจารณาควบคู่กับค่าเฉลี่ยเสมอค่ะ การแปลผลค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานจะพิจารณาว่าข้อมูลมีการกระจายมากน้อยเพียงใดเมื่อเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ย ตัวอย่างที่ 43 ค่ะ ค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของยอดขายเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทต่างๆ ของบริษัทธานินจำกัดต่อเดือนดังนี้ค่ะ คอลัมน์ 1 ประเภท เครื่องปั่นผลไม้ เครื่องปรับอากาศ ตู้เย็น พัดลม ยอดขายเฉลี่ยต่อเดือน หน่วยเป็นล้านบาท คอลัมน์ 2 ค่ะ 20 150 200 และรวมที่ 350 ค่ะ คอลัมน์ 3 ค่ะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหน่วยเป็นล้านบาท 5 10 20 150 200 ค่ะ จากตารางอาจแปลผลได้ดังนี้ค่ะ บริษัทธานินจำกัดมียอดขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเฉลี่ยต่อเดือน 350 ล้านบาท ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 200 ล้านบาท จากตารางอาจแปลผลได้ดังนี้ค่ะ บริษัทธานินจำกัดมียอดขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเฉลี่ยต่อเดือน 350 ล้านบาท ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 200 ล้านบาท เมื่อเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยแล้วเห็นว่าโดยเฉลี่ยยอดขายแต่ละเดือนมีการกระจายมาก เมื่อพิจารณาเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละประเภทพบว่ายอดขายเฉลี่ยต่อเดือนของพัดลมมีมูลค่าสูงสุดคือ 200 ล้านบาท ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 150 ล้านบาท แสดงว่ายอดขายมีการกระจายมากค่ะ ยอดขายของเครื่องปรับอากาศมีมูลค่ารองลงมาคือ 100 ล้านบาทต่อเดือน ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 10 ล้านบาทค่ะ ซึ่งแสดงว่ายอดขายมีการกระจายน้อย ยอดขายตู้เย็นมีมูลค่า 50 ล้านบาทต่อเดือน ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 20 ล้านบาทค่ะ ซึ่งแสดงว่ายอดขายมีการกระจายปานกลาง ยอดขายเครื่องปั่นผลไม้มีมูลค่าต่ำสุดคือ 20 ล้านบาท ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 5 ล้านบาท แสดงว่ายอดขายมีการกระจายน้อยค่ะ